สวัสดีค่ะ โอ้ย มา มา เห็นดอกไม้สวยก็จอดดูสักหน่อย ดอกไม้สวย เรานี่เห็นดอกไม้ไม่ได้เลย มันงามแต่ สีขาวก็มี สีขาวก็สวยนะคะทุกท่าน นี่ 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 อันนี้ดีกว่า อันนี้สวยนะคะ แล้วก็ โอ้ย มีทุกสีเลย ทุกท่านจ๋า อันนี้ ก็ไปนู่น อันนี้ก็จะเป็นวัดนะคะทุกท่านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรถเรานะ จอดข้างทาง จอดข้างทาง เฮ้ย เห็นดอกไม้สวยไม่ได้เลยเราเนี่ย สวัสดีค่ะ พามาดูคะน้าทะเลนะคะนี่ เก็บเอามาจากทะเลนะคะเนี่ย ตรงชายหาดเนาะ มันจะขึ้นกับโขดหินนะ มันก็มีโขดหินมั่ง ก็มีดินมั่งแหละ มันขึ้น แล้วแต่มันจะขึ้นเนาะ ถึงหน้านี้มันก็จะมีอย่างนี้นะคะทุกท่าน เห็นไหม สวยไหม สวยไหม อันนี้เพื่อนเขาเก็บมาฝากนะคะทุกท่าน ไม่ได้ไปเก็บเองนะ <laughs> ปีก่อนนี้ไปเก็บเองนะคะ ปีนี้ก็เพื่อนเก็บมาฝากนะคะทุกท่านเนาะ เห็นไหม สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะทุกท่าน รสชาติจะออกขมนิดนึงนะคะ นิดนึง รสชาตินะ ออกขมนิดนึงนะคะทุกท่าน สวยไหมคะ สวยไหม นี่ก็ก้านใหญ่เลยนะคะทุกท่าน นิ่ง ก้านเบ้อเร่อเลยนะคะทุกท่านเจ้าขา เก็บยอดกระเดา ยอดกระเดา ยอดกระเดา เอาถือ เอาถือมาละ ยอดผักกระเดา เอาไปกินกับป่น มันสะท้อนแสงเนาะ หลายเด้อ หลายเด้อ ยอดกระเดาเอาไปกินกับป่น พี่น้องจ๋า นี่อยู่ที่ไหนรู้ไหม นี่อยู่ที่ไหนรู้ไหม <laughs> จะรู้ได้ไงถ้าไม่บอก ว่างั้น ว่างั้น เรามากับเพื่อนคู่ใจอีกแล้วนะคะทุกท่านนะ นี่ต้นกระเดาหมดเลยนะคะ นี่ต้นเลย นี่เป็นแถวเลยนะคะเนี่ย เป็นแถวไปนี่สุดถนนเลยนะคะ ต้นกระเดาหมดเลยนะคะ ตรงนี้ที่ไหน ที่โรงเรียนลูกนั่นแหละ ที่โรงเรียนลูกนั่นแหละเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บผักกระเดากันนะคะ ทุกท่านเนาะ เห็นไหมเนี่ยที่โรงเรียนลูกนั่นแหละ อยู่ไหนเราก็จะเก็บผักกระเดา เอายอดนี้ เอายอดนี้เลยนะคะทุกท่านเห็นไหมยอดสวยมากเลย หักเลยค่ะหักเลยค่ะ เอาไปกินนะคะ ไม่เอาเยอะนะคะ เอาแค่พอกินนะคะ ทุกท่านเนาะ เห็นไหมทุกท่านนี่อยู่ข้างถนนนะคะ ทุกท่านโอ้ยเห็นไหมเนี่ย ถ่ายให้ดูนะคะ ทุกท่าน ดอกไม้ที่สวยนะคะ ทุกท่านนะ ดอกไม้เยอะดอกไม้สวยนี่นะคะ ทุกท่าน โอ้ยอันนี้งามแต่งามว่า อันนี้ก็งามแต่งามว่า คนละสีนะคะ ทุกท่านเนาะ งามงามนี่กำลังขึ้นนะนี่ต้นมันนี่ เนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลยอยู่ข้างบนแล้วก็เยอะนะ นี่จะมาให้ถ่ายอันนี้ก็จะสวยนะคะ อ้าย งาม งามอีหลีงามอีหลี นี่แน่ ไม่งามได้ไงอ่ะอ่ะฮะ อันนี้ก็สวยนะคะทุกท่านอันนี้ก็ดอกสีขาวก็สวยนะ สีขาวก็งามเหมือนกัน ป๊าดพี่น้อง ป๊าด สีม่วงอันนี้สีม่วงจืดๆนะ อันนี้สีม่วงจืดๆก็จะสวย สีขาวก็จะสวย นี่ต้นเล็กๆต้นอะไรนี่กำลังขึ้นเนี่ยพอขึ้นมาเยอะๆนี่ก็จะสวยนะ เหมือนอย่างนี้นะเหมือนอย่างนี้นะกับหญ้านะ ป๊าด ดอกไม้สวยดอกไม้สวย ดอกไม้สวยงามดอกไม้สวยงามนะคะทุกท่าน ป๊าดดอกนี้เต็มแล้วแก่เต็มที่แล้วดอกนี้ <laughs> ดอกนี้แก่เต็มที่แล้วเนี่ย งามแท้อยู่ข้างทางเลยนี่พี่น้องมันยังขึ้นไม่หมดนะถ้ามันขึ้นหมดนี่คงจะเต็มถนนเลยเนี่ยไม่ใช่เต็มถนนสิเต็มข้างทางเนาะ ดอกหญ้านะ งามไหมทุกท่านงามไหม งามนะคะงามงาม ว้าวอะไรจะงามขนาดนี้ ดอกไม้สวยดอกไม้สวยว้าวงามแต่งามว่ายังไม่บานพอนะยังไม่บานสุดนะคะเนี่ย